สวัสดีครับก็พบกับบอยเช่นเคยวันนี้อยู่ที่งาน motershow นะครับสองพันยี่สิบสองนั่นเองนะครับวันนี้เราก็ มากับทีมงานสองคนนะครับแล้วก็มาแบบสาวๆนะครับสาวๆพิตตี้ เข้าได้หรอ เอานะก็รายละเอียดการเข้างานนะครับก็จะมีอยู่ด้านหน้านะครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับมาเช้าคนอื่นเขาเลยนะครับกว่าจะเสร็จธุระกว่าจะเข้ามาได้นะครับวันนี้นะครับประเด็นของเรานะครับมาเพื่อดูนะครับ Panigale นะครับ เอส พี ทู นะครับคันที่เป็นคาร์บอนทั้งลำเลยเออเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับด้านในเดี๋ยวเจอกันด้านในไป เบื้องต้นนะครับของ Ducati นะครับ Panigale นะฮะ เอส พี ทู นะครับที่เปิดให้จองนะครับณตอนนี้คือจองหมดเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหมีสุลต่านหลายๆท่านนะครับเข้ามาจองสั่งจองนะครับเพราะว่าเป็นรถที่แบบว่าสวยจริงๆเดี๋ยวพาไปดูตัวจริงกันอีกรอบหนึ่งดีกว่านะครับสำหรับหลายๆช่องที่พาผ่านไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะพากลับมาอีกหนึ่งรอบนะครับเพื่อที่จะมาชมเรื่องของรูปลักษณ์นะครับและเดี๋ยวผมจะอธิบายด้วยว่ารูปลักษณ์แม่งมันแตกต่างกับ วี โฟร์ อาร์ ยังไงนะครับเดี๋ยวไปเนี่ยอยู่ข้างหน้านี่เองไป ตอนนี้เราก็ถึงกันที่นะครับโชว์รูมของ Ducati แล้วนะครับจะจัดอยู่คู่กับ Audi Thailand นะครับก็คือเขาได้ทำเป็นบริษัท Audi นะครับเข้ามาดูแลนะครับเรื่องของบริษัทขายรถของ Ducati นั่นเองนะครับอ่ะมีด้านหลังของเราจะเป็น Monte วี โฟร์ นะครับ Monte วี โฟร์ ตัวใหม่นะครับอันนี้เดี๋ยวถัดไปเราไม่ดูไปดูตัวนู้นตัวเดียวดูตัวที่เราต้องการนั่นก็คือ เอส พี นะครับ เอส พี ทู
แค่ตัวเดียว
แค่ตัวเดียวเท่านั้น ตัวอื่นเราจะไม่ดู ไอหัวแต่เตะตาทุกตัวเลยอะแต่ก่อนที่เราจะไปดู เอส พี ทู นะครับเราไปดู Street Fighter ก่อนดีกว่าก็คือนี่ฮะ Street Fighter เอส พี ทู นะครับที่ตัวนี้ก็คือจะต่างกับ Street Fighter ตัวธรรมดาก็คือตรงที่จะเป็นคาร์บอนนะครับจะเป็นคาร์บอนล้อคาร์บอนนะครับแล้วก็มีคลัตช์แห้งให้ด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างคือ wing ก็เป็นคาร์บอนนะครับแล้วก็เป็นถังอลูมิเนียมมาให้ด้วยนะครับใช่ เรื่องของหน้าจอนะครับของ stick จอของจอนะครับแล้วเมนู manual นะครับก็มีการปรับเปลี่ยนนะครับไปค่อนข้างเยอะจากปี สองพันสิบแปด นะครับ เขาแถมเกียร์โยงมาให้ด้วยของ Rizoma นะครับ Rizoma ก็คือร่วมกันผลิตแบรนด์นะครับกับ Ducati นะครับมีทั้งก้านคลัตช์นะครับมีทั้งเกียร์โยงนะครับด้วยแล้วก็มีอื่นๆอีกนะครับใช่แต่ตัวนี้ไม่ใช่ประเด็นหลักนะครับที่เราจะเข้ามาชมนะครับประเด็นหลักคืออยู่ฝั่งนู้นนะครับ นะครับแต่ตอนนี้คือมีคนนะครับกำลังให้ความสนใจค่อนข้างเยอะนะครับเรามาต่อกันที่ตัวหลักที่เรามากันในวันนี้นะครับที่เราดูในวันนี้ นะ นี่ เป็นตัวที่เขาเรียกว่า โคตรรักเลยนะครับ เอส พี ทู นะครับ ให้ทุกอย่างนะครับล้อคาร์บอนนะครับคาร์ดแห้ง ไม่ได้ต่างเลยนะครับแล้วก็มีเกียร์โยงนะครับ
โย
บายบายลิโซมานะครับทำกับ Ducati นะครับนะนะครับถังอลูมิเนียมเหมือนกันนะครับแล้วก็ให้เบาะด้วยนะฮะให้เบาะนี่ครับ ให้เบาะนะครับ สีก็เป็นสีดำแดงนะครับดำดำคาดแดงนะดำคาดแดงนิดเดียวนะครับดำคาดแดงนิดเดียวขออนุญาตลองคล่อมหน่อยนะครับดูดิว่าเข้ากับรถเปล่า เฮ้ยได้หรอ ได้หรอ ไม่ได้เหรอ
ได้
ต้องต้องได้เลยป่ะ
มีโอกาสซื้อให้ลูกน้องไหม ซื้อให้ลูกน้องคนละคันนะ
โอ้โหเอางั้นเลยวะ นะครับ คือที่ชอบในส่วนของ เอส พี ทู มากที่สุดนะครับคือเป็นปีกนะครับเป็น wing เป็น wing คาร์บอนนะครับ เป็น wing คาร์บอนผมว่าที่ จังหวะราคาแพงขึ้นหมายถึงว่าเขาน่าจะให้คานแห้งแล้วคาร์บอนนะครับแล้วก็ เป็น wing คาร์บอนมานะครับแล้วก็มี ที่เปลี่ยนแปลงนะครับสำหรับ เอส พี ทู นะครับ ก็คือเกียร์โยงนั่นเองส่วนรูปทรงนะครับอ๋อมีอุดกระจกทิ้งโซม่าด้วย เพิ่งเออสังเกตเห็นส่วนตอนนี้นะครับเดี๋ยวพาไปดูอย่างอื่นต่อนะครับประเด็นหลักๆก็คือมาตอนนี้ชอบอันเนี้ยเอาโอเคเดี๋ยวพาไปดูอ่า โซนของ Honda นะครับคาวาแล้วก็ Suzuki ดีกว่าว่าจะมีอะไรน่าสนใจบ้างสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามนะครับก็ลองเข้ามาดูเผื่อจะมีชอบนะครับแต่วันนี้นะครับคือเป็นวันสุดท้ายแล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะรีบตัดนะครับแล้วออนให้ ไม่มีความรู้เลยครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ศูนย์นะครับของคาวาเราก็มาสะดุดตรงที่ Ninja เอช ทู นะครับ เอส อี นะครับ น่าจะเป็น อันนี้ไม่ไม่รู้เลยเลย
ไม่รู้เลยเลย
นะครับแต่
<laughs> ก็คือว่าสวย
เออสวยใช่ใช่ก็คือรูปทรงคล้ายๆ เอช ทู เลยนะครับ ก็คือ เอช ทู ก็แหละนะครับอันนี้อยู่เป็นเป็นเป็นทรงของคาวานะครับเออผมจะไม่ลงลึกนะครับก็จะมีส่วนของวิบากอะไรแล้วก็เป็นพวก แซด เอ็กซ์ สิบ นะครับ แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า
ไปใส่เล็กซิบกันด้วย
อ่าไปนิดนึงไป แซด เอ็กซ์ สิบ นิดนึง ด้านหน้าอย่างนะครับอันนี้ แซด เอ็กซ์ สิบ ซึ่งถามว่า แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ มีอะไรใหม่ไหม มีอะไรใหม่ครับ แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ มีอะไรใหม่
อะไรนะ
แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ มีอะไรใหม่
ไม่รู้
ชอบอย่างเดียว
เอาดิ
พี่ลองมาดูด้วยว่ามีอะไรไหม
ครับ
น่าจะเห็นคร่าวๆมั้งแหละ
โอ้โหไม่รู้เลย
ไม่ได้ทำกันบ้าน
ไม่รู้เลยคือเอาง่ายๆคือผมไม่ได้ตามตระกูลคาวาเลยต้องพูดอย่างนี้
ซี บี อาร์ ด้วยทุกรุ่นดีกว่า
ใช่เออ
ยกเว้น Ducati
เออกูตามหมด <laughs> Ducati คือตามทุกรุ่นอะไรอย่างนี้ ถัดไปทางซ้ายมือของผมนะครับนี่โอ้โหก็จะเต็มเลยก็จะเป็น
ทางคลาสสิก
หลายๆรุ่นอ่าใช่มีทั้งคลาสสิกมีนี่
เออ
Z Z พัน Z พันนะครับ สวยนะครับรูปทรงสวยนะครับ
ไปดู Honda กันดีกว่า
อ้าวไม่ไม่ดูซูก่อนเลย
อ่ะซูก็ได้ใกล้ๆดีฮะอ่ะ
เอาใกล้ๆเนี่ยซูก่อนนี่อันนี้เป็นฮายาบุสะนะครับอ่า
รถตำนาน
เอ่อรถในตำนานรถที่ หนึ่งพันสามร้อยซีซีนะครับเดี๋ยวเราพาไปดู L L L เนี่ย L จี เอ็กซ์ นะครับ จี เอ็กซ์ Suzuki จี เอ็กซ์ นะครับอันนี้
มีความรู้อะไรไหม
นะครับ ก็ไม่มีความรู้เหมือนกันต้องขอโทษด้วยนะไม่มีความรู้เหมือนกันนะครับเออ
พามาชมอย่างเดียวพอ
เอามาชมมามาชมมามาชมมามาดูนะแล้วก็นะ เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่โชว์รูมของ Honda นะครับแล้วเราก็มาสะดุดตาตรงที่นี่ครับ สมเป็นนักแข่งมอเตอร์ทูนั่นเองที่ได้แชมป์ไปล่าสุดนี้นะฮะแล้วรถเขาก็มาอยู่ตรงนี้เนี่ยโอ้โห
รู้ได้ไงว่าใช่รถเข้า
ยอดใช่นี่ จะได้รู้ว่าเนี่ยยางละลายเนี่ยยางละลายนะนี่คันนี้ของจริง
<laughs>
คันนี้คือแบบคันที่ได้แชมป์ที่ยกล้อแบบเห็นไหมเพราะว่าจะมีห้ามนั่งด้วย ต้องบอกว่าโคตรสุด
แรงปะ
แรงดิ
รู้ได้ไง
อ้าว รู้เนี่ย <laughs> จะแรงจะแรงไม่แรงอยู่ที่คนขับเว้ยเออ
อ่า
นี่มีลายเซ็นของสมเกียรติด้วยนะครับสมเกียรติจันทานะครับนักแข่งมอเตอร์โชว์นะครับแชมป์นะครับที่เป็นคนไทยที่ได้แชมป์นะครับโหเก่งสุดยอด
เขาชื่ออะไรส้มเกียรติตรงจอห่อเหรอ
สมเกียรติอ๋อไม่ใช่แล้วคนคนละสมเกียรติ
อ๋อ แล้วมันส้มจิต
สมเกียรติจันทาเออแล้วถัดมาด้านซ้ายมือของผมนะ นี่ ทิปนา
ตากล้องรอซื้อกด วี โฟร์ อยู่
มาดิครับก็มาดิครับ แล้วก็มีหกร้อย Triple R นะครับด้านซ้ายอันนี้ก็จะเป็นตัว ตัวพันนะครับ Triple R นั่นเอง รายละเอียดนะครับไปตามช่องนะครับถ้าอยากได้ละเอียดยิบๆนะครับของรถแต่ละรุ่นนะครับแล้วอยากได้ detail ลึกๆนะครับ ช่องของเฮียเบนซ์ดีเจริญยนต์นะครับให้ความรู้โคตรเด็ดนะครับผมก็ออกร้านเดียวกับ
พี่เบน
เฮียเบนซ์นะครับใช่โอเค เอ๊ตัวนี้เฮียแกก็ขับอยู่นะครับเบนซ์เฮียเบนซ์ดีเจริญยนต์นะครับแกก็ขับอยู่นะครับตัวนี้ ต้องพูดว่าเป็นรถในฝันแล้วก็ อีก นานไหมกว่าผมจะได้ครอบครองนะครับมาดูกันผมรอ อีกไม่นานผมจะครอบครองนะครับสำหรับเจ้าตัวลัมโบนะครับ เอส ซี โอ นะครับชอบสีสีนี้มากเลยนะครับ
ก่อน
นี่ เอาละครับก็สำหรับคลิปวันนี้นะครับก็เราก็พามางาน motershow นะครับ สองพันยี่สิบสอง นะครับที่จะจบลงภายในวันนี้ด้วยนะครับเราก็พามาดูกันบรรยากาศในวันสุดท้ายนะครับที่ Impact Arena นะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็จะจากลากันไปด้วยนะครับ แลมโบคันนี้ สีเหลืองคันนี้นะครับ
รถไฟฟ้าจัดเลยยิ่งเป็นสีเหลืองยิ่งชอบเลย
คือเห็นแล้วแบบว่า เป็นที่หนึ่งในใจเลยตอนนี้ครับผมจะ save บันทึกไว้นะครับเอาไว้จำไว้ว่าผมต้องได้นั่นเองนะครับโอเคนะครับอีกไม่นานนะครับก็ขอให้เพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์นะครับกดแชร์ทำให้ผมนะครับไปถึงหมื่น sub ไวๆนะครับเพื่อที่จะทำให้ผมนะครับได้สัมผัสกับเจ้าคันนี้สักทีนะเออยังไงก็ฝากขอบคุณที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าผมจะพาไปไหนกันต่อนะครับไปรอชมกันได้เลยนะครับดังนั้นวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันไป